มีกระถางใหญ่พอสมควรเลย ใส่ลงไปสักครึ่งถุง ใบไม้สารพัด มีใบมะขามด้วย ปุ๋ยใส่พอประมาณไม่ต้องมากนะคะ ใส่มากเกินเดี๋ยว ปุ๋ยอาจจะดูดน้ำจากต้นไม้ทำให้ต้นไม้ เฉาได้ค่ะ คลุกเอาไว้ก้นหลุม ให้ต้นไม้เขาได้ ดูดซึมทีละหน่อย ออสโมโคสสูตร 16 ใช้ได้ 3 เดือนเลยค่ะ ต้นพริก หยอดเม็ดไว้ในแก้ว ในขวดน้ำ เขาโตสูงขึ้นมาริ้วเลย ก็เลย จะปลูกให้ อุดมสมบูรณ์ โอเคค่ะ เทดินลงได้เลย โรยแล้วก็กลบไว้ โรยแล้วก็กลบไว้ แล้วก็โรยใบยาสูบไว้ด้วย รดน้ำได้ค่ะ รดน้ำแล้วก็ปักหลักไว้ให้สักหนึ่งหลัก ต้นพริกเราก็จะงอกงามใหญ่โต มีน้ำอะไรก็ใส่ ผสมลงไปหน่อย ไม่ค่อยออก ละลายละลายละลาย คนให้ละลายแล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ ละลายน้ำ พอเจือจาง รดที่โคนต้นนี่แหละค่ะ ไม่ต้องไปรดที่ยอด ส่วนอันนี้ ต้นผักโขม เห็นไหม ที่เพิ่งปลูกไป ต้นตั้งตัวได้ละ ต่อวันต่อคืนนะคะ ต้นพริก เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาหลักปักแล้ว โรยยาสูบไว้ให้ด้วย ยอดพริกเป็นอาหารโปรดเลย ใบเขาอ่อนก็เลย เป็นอาหารโปรดของแมลง แตกมาเป็น10ต้นเลยอ่ะ โตในนี้แล้วกันลูก โตในนี้นะคะ ต้นผักโขม มีต้นพริก ต้นพริกอยู่ในถุงแล้วนะคะ นี่ต้นผักคะน้ากับกวางตุ้ง แล้วก็เปิดเป็นระยะ โดยไม่ต้องเอาออกจากถุง แต่ว่าเปิดปากถุง แม่ค่ะ อยู่ในถุง แบบต้นโสมไทยนะคะ น้องไม่ยอมออกจากถุงเลย ชอบอยู่ในถุงแบบเนี้ย สวยสะพรั่งเชียว คือเวลาเขาโดนลมหน่อยนึง หรือว่ากระทบแดดหน่อยนึงเขาไม่ชอบ พอเขาเอาเขาใส่ถุงแบบนี้ เนี่ย เอาเขาใส่ถุงแบบนี้ เขาชอบเห็นไหม งามเชียว ตัดกิ่งชำได้เลยค่ะ เนี่ย เขาชอบอยู่แบบเนี้ย ไม่ชอบโดนลม ไม่ชอบโดนแดด ชอบแสงรำไร ดอกสีชมพูสวยเชียว แบบนี้ค่ะ คือยกออกจากถุงแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะเหงาเหงา ก็เลยยกเข้ามาเหมือนเดิม แต่ว่าเปิดปากถุง เห็นไหม เขาชอบอยู่แบบเนี้ย ขอให้ประคองอยู่ในถุง ต้นโสมไทย